สวัสดีค่ะ วันนี้พามาฉีดฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยน้ำนะคะจุลินทรีย์หมักไว้สองสามปีแล้วค่ะ ก็เลยเอานมสด เอานมจืดนะคะสองกล่องมาผสมนะคะ จะได้บำรุงเป็นให้มันมีธาตุแคลเซียมด้วยนะคะ จะได้บำรุงให้มันติดดอกติดลูกนะคะ
เราจะใช้เครื่องฉีดพ่นที่เราซื้อมานะคะ เครื่องฉีดพ่นพลังสูงแล้วก็โดยต่อสายยาวอีกทีนึงนะคะ ฉีดได้ไกลมากค่ะ ดูนะคะ ใช้ได้ดีนะคะ ใช้ได้ดีเลยค่ะ ฉีดพ่นได้ไกลเลย นี่ก็เป็นต้นมะเขือยาวของเรานะคะ
เปลี่ยนหูมันก่อนนะ ขอเปลี่ยนหัวมันก่อน อะไร ก็แก๊กๆอะไรตรงไหนวะเนี่ย น่าเกลียดมากเลยนะสู ไหนอยู่ไหน แกหนูเสือจริงนะไปเลย เอ๊ะนึกว่าเสียงมาจากไหน ตรงนี้เองเหรอ ไป มาโผล่กับเม่บ่ มากี่ตัวนี่ ไปเลย มีเวลาเอ็ดโหอีกดู ไปเลย
อันนี้จะรีวิวหัวฉีดที่ไม่ใช่แบบฝอยนะคะ แบบธรรมดาค่ะ ฉีดได้ไกลมากค่ะ บวกกับเราใช้สายของเรานะคะ ต่อสายยาวก็ยิ่งดีนะคะ วันนี้พามาฉีดพวกฮอร์โมนนะคะ โดยใช้เครื่อง ฉีดพ่น ไร้สายพลังสูงนะคะ ใช้ได้ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ